คลิปนี้พาเพื่อนๆมาหวีดรูปภาพของน้องๆเบม่อนที่งานจิวเวลรี่ระดับ high-end นะคะ CHAUMET ก่อนหน้านี้แอดมีการออกเสียงว่า CHAUMET นะคะ แต่ว่าก็มีพี่ๆบางท่านเนาะเข้ามาคอมเมนต์ว่าถ้าเป็นภาษาฝรั่งเศสก็ต้องอ่านว่า CHAUMET นะคะ ดังนั้นค่ะจากนี้ไปฉันก็จะอ่านว่า CHAUMET แล้วกันนะแม่พาเพื่อนๆมาหวีดรูปภาพซึ่งเป็นรูปภาพเปิดเผยออกมาจาก Official ของทาง วาย จี นั่นเองนะคะ account ของน้องๆเบม่อนค่ะ มาชมกันค่ะว่าเด็กๆสวยน่ารักขนาดไหนนะคะ มีทั้งรูปภาพกลุ่มและก็รูปภาพเดี่ยว แต่ว่าจะขอหวีดรูปภาพเดี่ยวกันก่อนนะจ๊ะ เริ่มจากโพสต์นี้ค่ะ oh my god น้องชิกิต้าของเราค่ะ ต้องบอกว่าสวยมาก นี่เด็กอายุ สิบห้า นะคะ นี่ถ้าหากว่าโตกว่านี้แม่ๆจะเป็นลมกันได้เลยนะคะ เพราะว่าสวยเกินจังหวะหันซ้ายนะคะเรียกได้ว่ามักนี่ของเราก็คือโคตรสามโคตรปัง แล้วก็ได้ความแบบผมผีปู่ผีย่านะคะ เครื่องประดับใดๆสมแล้วค่ะที่ engage วันออกงานพุ่งสะบัดเลยนะคะ ก็สวยกระเจิงขนาดนี้กล้องใครก็ไม่ตายไม่จมไม่หายจ้า แล้วก็เครื่องประดับบนคอของน้องนะคะ คือจึ้ง แล้วก็การโพสต์ต่างๆ ก็ดูดีราชนิกุลและก็สง่างามมากค่ะ สวยแบบมีระดับสุดๆเลยนะคะ ผิวพรรณก็เปล่งประกาย อุ้ยอวยคันสุดเลยค่ะลูกสาว ต่อมาค่ะก็จะเป็นภาพน้องอายอน อายอนคือแบบหน้านิ่ง แต่ว่าก็เอาอยู่สุดๆเลยนะคะเพื่อนๆ น้องใส่เครื่องประดับสีเงินเงินเนาะคือสวยมากค่ะ แล้วก็ใส่เดรสตัวเล็กๆ ต่อมาน้องรามิของเรามาดนักธุรกิจสาวจ้า เป็นคล้ายๆสูทเลยเนาะกางเกงขาว ผมสีทองคือจึงค่ะรามิ ส่วนน้องโรราของเรานะคะ ก็สวยมากคุณหนูขานี่นะคะ มักในลายของวงนี้คือ visual สุดๆเลยนะ น้องโรราค่ะ เป็นจังหวะตอนที่อยู่ในรถเนาะ ต่อมาค่ะเป็นเซลฟี่ของน้องลูกกาสวยมาก ตาแป๋วเชียวค่ะพี่ลูกกาขาเสื้อคอปกเดทน่ารัก ต่อมาค่ะน้องอาสาจังหวะกอดอกเบาๆนะคะ แล้วก็โชว์เครื่องประดับอุ้ยท้ายคือดีมากค่ะผู้สาว แล้วก็น้องแพรค่ะ น้องแพรคือสวยมาก ต้องใช้คำว่าถ้าโพสอะไรต่างๆนะคะ จริตจะก้านสวยสง่าสมราคาสุดๆเลย ออร่าสว่างวาบจริงๆค่ะน้องแพร ซึ่งค่ะ sis นี่คือโพสแรกใช่ไหมคะ ต่อมาเขาก็จะมีการโพสรวมกลุ่มนะ CHAUMET ปารีสน้องลูกกาก็อยู่ฝั่งซ้ายสู่น้องชิกิต้ามือประสาน แต่ละคนคือแบบสวยมากรามิคือจึ้งนะคะ ชุดขาวมา สอง ชุดดำมา ห้า กินกันไม่ลงจริงๆ วงนี้ ต่อมาจะมีเฟรม สาม กันบ้างนะคะ น้องแพรน้องลูกกาและก็น้องโรราโอ้โหผู้สวยขามากค่ะ แต่ละคนต้องใช้คำว่าเป็นนักร้องด้วย และก็เป็นโมเดลสาวด้วยนะหนึ่ง แล้วก็ภาพต่อมาก็จะเป็นเฟรมสีนะคะ น้องอาสะน้องชิกิต้า น้องโรราอายอนค่ะ สวยมากๆๆๆแล้วก็ต่อมานะคะ เด็กๆมีการถ่ายกับเครื่องประดับนะ CHAUMET อุ้ยคือดีอ่ะเอาเป็นว่าวงนี้นะคะ ก็คือ visual ตาแตกค่ะแม่ๆก็ฝากแม่ๆนะคะ ไป engage ที่ ไอ จี ของ Baby Monster ด้วยนะคะ แล้วก็ล่าสุดค่ะก็มีภาพเบื้องหลังของงาน fan meet และก็งาน Summer Sonic ค่ะทุกคน เปิดเผยออกมานะคะ เป็นไงสวยมากใช่ไหมทำไมดูเหมือนอนิเมะอะไรแบบนี้เลยคะเนี่ย เพราะว่าสวยเกินไปไงแม่ เออ จะออกเป็นแนวการ์ตูนเลยนะเนี่ย สวยมากจริงๆค่ะเด็กๆ แอดก็เลยนำรูปภาพมาเมานะคะแม่ๆ ฝากไป engage กันด้วยนะคะ